อ่ะ
ก็คือแบบเป็นนักแสดงอิสระแล้วเป็นไงบ้างคะ
ค่ะก็ตื่นเต้นมากค่ะเมื่อคืนนอนไม่หลับเลย <laughs> นอนไม่หลับแล้วจะเป็นยังไงนะจะเจอใครนะทีมใหม่ๆจะเป็นยังไงบ้างนะเลยค่ะเหมือนเราแบบเออได้ออกโลกกว้างและอะไรอย่างเงี้ย
กับการตัดสินใจทำไมถึงแบบว่าเลือกที่จะมาเดินทางอิสระอะคะ
คือ เหมือนพิมค้นพบตัวเองว่าเราเป็นคนที่ทำอะไรหลากหลายมากเลยอะค่ะถ้าแบบแฟนคลับที่ติดตามก็จะรู้ว่าเราทั้งเล่นละครเราทั้งร้องเพลงเราทำ YouTube อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราได้ค้นพบว่าเราเป็นคนที่ทำอะไรแบบวาไรตี้มากๆก็เลยรู้ว่าเฮ้ยเราบางทีเราอาจจะเหมาะกับอิสระเราไม่ได้มองว่าเราจะออกมาอิสระเพื่อที่เราจะรับละครเพียงอย่างเดียวแต่มันคือตอบโจทย์ในสิ่งที่เราชอบหลายๆอย่างที่เราอยากทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตัดสินใจอยู่นานไหมคะเพราะเราก็อยู่กับช่องเจ็ดมาตั้งแต่ต้น
คือมันไม่ได้อยู่ใน part ตัดสินใจแต่เหมือนเราค่อยๆค้นพบตัวเองเรื่อยๆเหมือนพิมพ์ทำอะไรหลายอย่างมากแล้วพอเราเหมือนได้ลองใช้ชีวิตได้ทำอะไรหลายๆอย่างแล้วเราได้รู้ว่าเฮ้ยเราเริ่มชอบอันเนี้ยเฮ้ยเราชอบเรามีความสุขทำแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็มีคำตอบขึ้นมาเองว่า เออเราการเป็นอิสระมันอาจจะตอบโจทย์ชีวิตของเราอะไรอย่างเงี้ย passion ของเราที่เราอยากจะทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
แต่อย่างความเป็นอิสระเดี๋ยวนี้มันก็ดูเสี่ยงเราคิดถึงความเสี่ยงนั้นขนาดไหนจริง
แน่นอนว่ามันก็เสี่ยงอยู่แล้วเนาะอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่า พิมรู้สึกว่าเราต้องมีความสุขกับการทำงานด้วยแล้วการที่พิมได้ทำอะไรที่มันหลากหลายแล้วก็ได้ได้ทำแบบตาม passion ของตัวเองอ่ะมันเป็นความสุขของเราอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นคือก็ทำอะไรที่มีความสุขและทำเต็มที่เหมือนเดิมเลยค่ะแล้วก็โชคดีด้วยที่แบบพอแบบเราอิสระแล้วเราได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่เยอะมากๆที่แบบเอ็นดูเราให้โอกาสเราก็ต้องขอบคุณทุกๆคนมากๆที่ให้การตอบรับดีๆพี่ๆนักข่าวด้วยเลยค่ะขอบคุณมาก
อย่างคุยกับพี่แซมมี่ด้วยไหมคะว่าพอก็ตัดสินใจไม่ต่อพร้อมกัน
เพราะเราก็มามาพร้อมกัน
ๆค่ะใช่ก็แบบ ก็จับมือพี่แบบสู้นะพี่นะสู้ๆด้วยกันนะอะไรอย่างเงี้ยเออ
ได้มีคุยกันก่อนไหมคะว่าจะออกเหมือนกันไม่ต่ออะไรอย่างเงี้ยได้คุยกันก่อนไหมคะ
เออเรื่องเรื่องอันเนี้ยพิมไม่ได้แบบว่ามันมานั่งตัดสินใจหรือคุยกันอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าพอเราค้นพบในสิ่งที่เราอยากจะทำแล้วพี่เขาก็มีสิ่งที่คิดเหมือนที่อยากจะทำเหมือนกันแล้วมันมาตรงอยู่อยู่พอดีอยู่ในช่วงเวลาเดียวกันก็เลยเหมือนมันเป็นเชิงให้กำลังใจกันมากกว่าว่าเออเนาะเรา support กันเราอยู่บ้านเดียวกันเป็นกำลังใจให้กันอะไรเงี้ยมากกว่า
อันนี้คือเราไปอิสระไม่เซ็นที่ไหนเลยใช่ไหมคะ
ไม่เซ็นค่ะตอนนี้เป็นอิสระ
ไม่เซ็นวันนี้แต่พรุ่งนี้เซ็นหรือว่ายังไง
เอ้
หรือพี่ต้องเขียนเพื่อไว้เดี๋ยวเออเดี๋ยวเออเดี๋ยวหรือเปล่า
ย ขนลุกเลย
เออ
ไม่ค่ะยังยังอิสระค่ะตอนนี้รับได้ทุกที่ค่ะถ้ามีผู้ใหญ่คนไหนสนใจติดต่อมาได้ค่ะ
ก็คือตอนนี้ตั้งเป้าว่าอยากไปอิสระไปก่อน
ใช่ค่ะตอนนี้ก็เป็นอิสระไปก่อนค่ะ
แล้วแล้วถ้ามีที่ไหนมาจีบอะไรอย่างเงี้ยเรา
ช่องวันเหรอช่องวันเหรอ
โอเคไหม
ตอนตอนนี้พิมรู้สึกว่าแบบจริงๆผู้ใหญ่หลายๆคนให้โอกาสเราก็มาจากหลายช่องทางอยู่แล้วด้วยเพราะฉะนั้นคือก็ยังไม่ได้มีความคิดว่าอยากจะไปเซ็นที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างพอเราไปอิสระปุ๊บเราก็ได้เป็นเมียน้อยเลยเรา เรารู้สึกไงเพราะเพราะก่อนหน้านี้เราเป็นนางเอกเจ้าน้ำตามาโดยตลอดอยู่ดีมาพลิก
เราเป็นนางเอก
character
กังวลไหมพิมอะค่ะ
เอ่อ ถ้าปกติรับละครเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราทำเต็มที่แต่อันเนี้ยต้องพูดเต็มปากเลยว่ามีความกดดันสูงมากอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเป็นละครที่รีเมคมาแล้วหลายครั้งแล้วประสบความสำเร็จทุกครั้งแล้วเป็นที่จับตามองทุกครั้งอะไรเงี้ยแล้วยิ่งเราออกมาเป็นอิสระ เรารับอันเนี้ยเรื่องแรกหลายๆคนก็งงแบบเฮ้ยออกมารับร้ายเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยแต่พิมมองว่ามันเป็นการ ท้าทายตัวเองอะคือเมื่อเราได้ออกมาแล้วเรามีโอกาสเลือกบทที่ หลากหลายมากขึ้นแล้วเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าโอเคในเมื่อตลอดหลายปีที่ผ่านมาเกือบสิบปีเราเล่นเป็นนางเอกเจ้าน้ำตามาตลอดเลยคนไม่เคยเห็นเราใน part อื่นเลยอะไรเงี้ยเราลองพลิกมาแล้วพิสูจน์ตัวเองให้คนเห็นดีกว่าว่าเราทำแบบอื่นได้ด้วยอะไรเงี้ย
แต่เราก็ไม่ได้ซีเรียสใช่ไหมว่าเราจะต้องเป็นนางเอกในทุกเรื่องทุกอย่าง
ก่อนเออ
ยอด
ใช่ค่ะพิมพ์อิสระมากๆเพราะเพราะแบบ
แป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึงพิมพ์พิมพ์พิมพ์แป๊บนึง
ไปพิมพ์ก่อน
ลิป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 ติดฟัน
ค่ะเพราะว่าพอเมื่อเราจะออกมาอิสระแล้วเนี่ยพิมพ์ตั้ง mindset ของตัวเองแล้วว่าพิมพ์จะเป็นอิสระในทุกๆอย่างคือไม่ว่าจะไม่ตีกรอบตัวเองว่าเราจะต้องเป็นนางเอกเท่านั้นเราจะต้องเป็นแค่นักแสดงเท่านั้นพิมพ์มองตัวเองวาไรตี้มากเพราะฉะนั้นคือการออกมามันเหมือนเนี่ยพอเราออกมาแล้วรับร้ายเลยเหมือนเราจะบอกทุกๆว่าทุกคนว่าเราทำทุกๆอย่างได้นะอะไรอย่างเงี้ย
มันมันต้องไปศึกษาที่ไหนบ้าง
ค่ะ
ต้องไปถามพี่แซมมี่ไหมไปถามพี่ไอซ์ไหมมันต้องมันต้องขนาดไหน
เพราะว่า เวนั้นเขาได้หมด
พิมว่ามันเป็นความโชคดีมากที่ที่บ้านบ้านพิมพ์อ่ะทุกคนแบบถนัดเล่นร้ายมากเพราะฉะนั้นถ้าพิมพ์แบบคิดแล้วว่าถ้าเกิดเราแบบ ตักตรงไหนหรือมีปัญหาตรงไหนพิมพ์โทรหาทุกๆคนได้หมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
แต่ละคนในเอมมี่มอ
แล้วฉากแล้ว แต่เราเรายึดติดไหมกับคำว่าต้องเป็นนางเอกหรือเป็นอะไรเงี้ยพิม
ใช่ ไม่ค่ะอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่าเรามองตัวเองวาไรตี้แล้วเรารับได้ทุกอย่างทุกบทเลยเพราะเรามองตัวเองแบบในฐานะทั้งนักแสดงแล้วก็คนสร้างคอนเทนต์ด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยคืออยากทำหลายอย่างมากเพราะฉะนั้นคือการได้เล่นหลายบทเป็นความโชคดีของเรา
ทีมต้องปรับลุคไปเลยไหมครับเพราะว่าบทนี้มันค่อนข้างแรงต้องไปเซ็กซี่ต้องไปแบบเพราะว่าเราเป็นคนเรียบร้อยสายหวาน
ค่ะก็ถือว่าปรับลุคเลยคือจริงๆมันก็เหมือนวัดใจตัวเองไปเลยเนาะว่าจะทำได้ไหมท้าทายตัวเองไปเลยอะไรเงี้ยว่าว่าเราจะทำให้ได้ดีหรือเปล่าแต่ว่าเราจะไม่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบ อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าเปรียบเทียบปุ๊บเนี่ยแน่นอนว่ามันเทียบไม่ได้อยู่แล้วเนาะแต่ละแต่ละเวอร์ชันมันขึ้นหิ้งไปหมดแล้วอะไรเงี้ยค่ะคือเราก็มองว่า ทุกๆเวอร์ชันเป็นไอดอลของเราที่เราจะสามารถนำมาปรับใช้ในในบทแบบสองพันยี่สิบเอ็ดของเราได้อะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็จะตีความไปในรูปแบบของเราด้วยแล้ว
love scene ต่างๆอะคะหวั่นไหมคะ
คะ
love scene อ่า
love scene
love scene อันเนี้ยพิมยังอ่านไม่ถึง part นั้นเนาะมันจะเริ่มค่อยๆไต่ระดับความร้ายไปเรื่อยๆแล้วก็มีชั้นเชิงมากขึ้นคือมันจะไม่ได้แบบอยู่ดีๆมาแบบโอ้โหแบบจุ๊บกันเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ความเป็น All In เวอร์ชันเนี้ยมันจะมีชั้นเชิงมากขึ้นจะเล่นเกมมากขึ้นมีความฉลาดในการที่จะมัดใจผู้ชายที่ฉลาดมากๆคนหนึ่งได้อะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นคือเราจะไม่ได้เอาตัวเขาแลกไปตั้งแต่ต้นมันต้องใช้สมองก่อนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นคือเวอร์ชันเนี้ยทุกคนจะได้เห็น All In ในเวอร์ชันที่ มีชั้นเชิงมากขึ้นฉลาดมากขึ้นแล้วก็มีแบบมีเสน่ห์ในแบบที่ ทุกๆคนอาจจะไม่เคยเห็นอะไร
จะเตรียมใจบ้างไหมคะว่าจะต้องมีจูบ
มีจูบจริง
จูบจริงจูบจริง
เตรียมเต็มใจไปแล้วค่ะ เพราะว่าจริงๆพิมติดตามผลงานของเชนมาหลายเรื่องมาก แน่นอนว่าเราก็ต้องเตรียมใจมาระดับหนึ่งเนาะว่าแบบมันก็ต้องมีฉากอะไรแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าเออ ก็มันพิมพ์ว่าบทที่เขียนมามีความสมเหตุสมผลเนาะไม่ได้แบบว่าอยู่ดีๆจะเข้า love scene อย่างเดียวเลย แต่ว่าตัวออนอินมี มันมันมีหลายชั้นมากอะเพราะฉะนั้นคือแต่ละฉากที่ถ้ามี love scene ออกมา มันต้องเป็น love scene ที่มีความสมเหตุสมผลในเรื่องอยู่แล้ว
ก็คือมีเหตุมีผล
เรียกว่าเชื่อเออ
มีเหตุมีผลในการทำอยู่แล้วค่ะ
แต่จูบจริงเราโอเค
เชื่อใจพี่ชอตเออโอเค
โอเค <laughs> ก็ต้องโอเคค่ะใช่
เชื่อใจเชื่อใจทีมงานด้วยเนาะ
เชื่อใจค่ะพิมเชื่อใจทีมนี้อยู่แล้ว แล้วก็แบบพี่เขาให้โอกาสเราแล้วเนาะเพราะฉะนั้นคือเราทำเต็มที่อยู่แล้วค่ะ ให้มันสมบทบาทที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นอกจากเรื่องนี้มีเรื่องอื่นอีกไหมครับ
อ่า
มีติดต่อมาค่ะ แต่ว่าตอนนี้พิมรู้สึกว่า พอเราแบบเล่นไลน์แล้วอะมันต้องใช้การโฟกัสมากขึ้นแบบสามสี่เท่าเลยอะเพราะว่าปกติเราเล่นนางเอกแบบอ่ะสองเรื่องสามเรื่องมันก็ยังเป็นนางเอกอยู่อะไรเงี้ยแต่พอพอรับร้ายอะพิมรู้สึกว่าพิมต้องโฟกัสตรงเนี้ยให้ได้มากจริงๆ ก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราร้ายเราไม่อยากสับสนกับบทอื่นที่แบบอาจจะมีความแตกต่าง เพราะฉะนั้นอยากรับบทเนี้ยเราเล่นให้ดีก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
กับพี่บอยปกรณ์อะไรเงี้ยคะช่องสาม เห็นเห็นข่าวบ้างไหมคะ
ค่ะ
บอยปกรณ์ค่ะ
อ๋อ
ฟอลโล่ ไอ จี กันค่ะยังไงคะ
อ๋องงมากค่ะอันนี้
อ่า
แต่ว่าคือจริงๆพิมติดตามพี่เขานานแล้วค่ะใน ไอ จี ก็จริงๆแบบพี่ๆในวงการบันเทิงพิมก็ follow หลายคนเนาะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพอเขามาติดตามเราอย่างเป็นทางการรู้สึกไงคะ
ติดตามติดตาม
ก็ดีใจค่ะมีมีพี่ๆติดตาม ไอ จี แล้วก็ดีใจอะไรเงี้ยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพี่เขารู้จักเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยตอนแรกเนาะอะไรเงี้ย
คุยกันบ้างยังคะ
เหมือนพี่เขาบอกว่าเคยรู้จักทักทายกันคร่าวๆอะไรเจอตามงานอะไร
เห็นผ่านๆตามงานอะไรเงี้ยค่ะอะไรเงี้ยแต่ว่าเออถ้ารู้จักเป็นการส่วนตัวไม่รู้จักค่ะ
มีไดเรกหรือยังคะ
ไม่มีไม่มีค่ะไม่มี
หลังจากมีข่าวมาก็ยังไม่มีโอกาสได้พูดคุยกัน
ไม่มีเลยค่ะ แต่ว่าพิมพ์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 แค่ทราบว่าพิมพ์แบบได้ได้รับงานพรีเซนเตอร์ตัวเดียวกับพี่เขาพิมพ์กันแดดเซโลใช่ค่ะ อาจจะเป็นอันนั้นอะไรอย่างงี้ขายของขายของ
ได้เออก็คือเรียกว่าไม่ไม่ไม่ได้จีบ
เขาไม่จีบเนอะเขาจีบยังเขาจีบยัง
ค่ะ อ่าไม่ค่ะไม่มียังไม่มีการคุยกันเลยค่ะเอ่อ
ไม่ได้คุยส่วนตัวเนาะ
ไม่ได้คุยส่วนตัวแต่อาจจะแบบมีโอกาสได้เจอกันตามงานหรือว่าเนี่ยค่ะถ่ายงานด้วยกันหรืออะไรก็ว่าไป
ไลน์เลยเขาไม่มีผ่านคนอื่นมาขออะไรอย่างงี้เนาะ
น้องหมดเลยมึง
ไม่มีเลยค่ะพิมพ์มาเห็นจากข่าวจากพี่ๆที่แบบแท็กมาหรืออะไรมาเนี่ยแหละพิมถึงรู้ว่าพี่เขา follow ตอนนั้นนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาสูตรหาแฟนอยู่นะ
คะ
เขาสูตรหาแฟนอยู่นะ
อ๋อค่ะ
อะไรอ่ะ
เอ๊ะแต่ว่าเห็นเห็นตอนนี้ก็ชงกับเดียน่า
ชงไปเรื่อย
ติดตามติดตาม
เอ้ยค่ะ
เราก็เราก็ลุ้นคู่นั้นต่อไปเนาะหรือว่ายังไง
อยู่ ค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะน้อง
ขอบคุณค่ะ
พีพีเสิร์ต
เดี๋ยวพี่ถ่ายรูปก่อนนะ